สวัสดีค่ะดิฉันเอมี่ ในตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือท่าช้างริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยค่ะ นี่คือเรือไฟฟ้า MINE SMART FERRY CITY LINE สายสีเขียวเที่ยว สิบสามนาฬิกา ขากลับไปที่ท่าเรือสาทรค่ะ ราชนาวีสโมสร
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน สู่เรือ MINE Smart Ferry ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ Welcome all passengers to MINE Smart.
กรมกิจการพลเรือนทหารเรือ ท่าราชวรดิษฐ์ พระบรมมหาราชวังและวัดพระแก้วค่ะ ท่าราชินีท่าเตียนและวัดโพค่ะ ท่าเรือวัดอรุณค่ะ
ท่าเรือวัดอรุณ ที่ใช้บริการค่ะ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน สู่เรือ MINE Smart Ferry ท่าเรือต่อไป ราชวงศ์ Welcome all passengers to MINE Smart Ferry. Next pier ราชวงศ์
ท่าเรือยอดพิมาน ยอดพิมานริเวอร์วอล์คค่ะ ลอดใต้สะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ลอดใต้สะพานพระปกเกล้า สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาอยู่ระหว่างสองช่องทางเดินรถค่ะ ท่าเรือราชวงศ์ ท่าเรือกรมเจ้าท่า ริเวอร์ซิตี้ Bangkok ท่าเรือสี่พระยา โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตัน
ท่าเรือต่อไป ไอคอนสยาม ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีทองได้ที่ท่าเรือนี้ กรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนออกจากเรือ Next pier ไอคอนสยาม
ท่าเรือแคททาวเวอร์
Interchange with B T S Golden Line. Please check your belongings before leaving. ท่าเรือไอคอนสยาม ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ ไอคอนสยามเพียร์
ท่าเรือไอคอนสยาม
ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่าน สู่เรือ MINE Smart Ferry ท่าเรือต่อไป สาทร Welcome all passengers to MINE Smart Ferry. Next pier สาทร เส้นทางไป บี ที เอส สายสีลมได้ที่ท่าเรือนี้ กรุณาตรวจสอบสัมภาระของท่านก่อนออกจากเรือ
เรากลับมาถึงท่าเรือสาทรแล้วค่ะ ขอบคุณเรือไฟฟ้า MINE Smart Ferry ยี่สิบ ที่มาส่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ดิฉันเอมี่ สวัสดีค่ะ